การฟ้องคดีปกครองตอน การอุทธรณ์คำพิพากษา และการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในศาลปกครอง เมื่อศาลปกครองชั้นต้นมีคำพิพากษาแล้ว หากคู่กรณีไม่พอใจคำพิพากษานั้น สามารถอุทธรณ์ต่อศาลปกครองสูงสุดได้ โดยยื่นคำอุทธรณ์เป็นหนังสือต่อศาลปกครองชั้นต้นที่มีคำพิพากษานั้น ภายใน 30 วัน นับแต่วันที่ศาลมีคำพิพากษา โดยยื่นด้วยตนเองต่อเจ้าหน้าที่ของศาลปกครองชั้นต้นดังกล่าว หรือส่งคำอุทธรณ์ทางไปรษณีย์ลงทะเบียนจ่าหน้าซองถึงสำนักงานศาลปกครองชั้นต้นที่มีคำพิพากษานั้น หากคู่กรณีไม่ยื่นอุทธรณ์ภายในกำหนดเวลาดังกล่าว คดีจะถึงที่สุดไม่สามารถอุทธรณ์ต่อศาลปกครองสูงสุด หรือฟ้องเป็นคดีใหม่ได้ และคู่กรณีต้องปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลปกครองชั้นต้นนั้น ในส่วนของคำอุทธรณ์ให้ทำเป็นหนังสือ และอย่างน้อยต้องระบุรายการดังต่อไปนี้ 1. ชื่อผู้อุทธรณ์ 2. ผู้ถูกอุทธรณ์ 3. ข้อคัดค้านคำพิพากษา หรือคำสั่งของศาลปกครองชั้นต้น 4. คำขอของผู้อุทธรณ์ และ 5. ลายมือชื่อผู้อุทธรณ์ ข้อเท็จจริงหรือข้อกฎหมายที่จะยกขึ้นอ้างในการยื่นอุทธรณ์นั้น ผู้อุทธรณ์จะต้องกล่าวไว้โดยชัดแจ้งในคำอุทธรณ์และต้องเป็นข้อเท็จจริง หรือข้อกฎหมายที่ได้ยกขึ้นว่ากันมาแล้วโดยชอบในศาลปกครองชั้นต้น หากศาลปกครองชั้นต้นมีคำสั่งไม่รับคำอุทธรณ์ผู้อุทธรณ์สามารถยื่นคำร้องอุทธรณ์คำสั่งไม่รับอุทธรณ์นั้นต่อศาลปกครองสูงสุดได้ภายใน 30 วัน นับแต่วันที่ได้รับแจ้งคำสั่งของศาลปกครองชั้นต้น ในกรณีที่คู่กรณีได้ยื่นอุทธรณ์คำพิพากษา หรือคำสั่งของศาลปกครองชั้นต้น และศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษา หรือมีคำสั่งชี้ขาดอุทธรณ์นั้นแล้ว คดีจะถึงที่สุด นอกจากการยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครอง เพื่อให้ศาลพิจารณาพิพากษาคดีให้แล้ว คู่กรณีสามารถเลือกใช้วิธีการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในศาลปกครอง เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการระงับข้อพิพาทได้ การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในศาลปกครอง สามารถดำเนินการได้ในคดีประเภทต่างๆ ได้แก่ คดีพิพาทเกี่ยวกับการที่หน่วยงานทางปกครอง หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติ หรือปฏิบัติหน้าที่ล่าช้าเกินสมควร คดีพิพาทเกี่ยวกับการกระทำละเมิด หรือความรับผิดอย่างอื่นของหน่วยงานทางปกครอง หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ คดีพิพาทเกี่ยวกับสัญญาทางปกครอง และคดีพิพาทอื่นตามที่กำหนดในระเบียบของที่ประชุมใหญ่ตุลาการในศาลปกครองสูงสุด การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทจะดำเนินการอย่างเรียบง่าย รวดเร็ว และถูกต้องตามกฎหมาย ด้วยความสมัครใจของคู่กรณีทั้งสองฝ่าย และโดยศาลเห็นชอบ ซึ่งจะดำเนินการภายในระยะเวลาไม่เกิน 90 วัน นับแต่วันไกล่เกลี่ยข้อพิพาทครั้งแรก คู่กรณีที่ต้องการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทสามารถยื่นคำขอต่อศาลได้ นับตั้งแต่มีการฟ้องคดีต่อศาลปกครอง จนถึงวันสิ้นสุดการแสวงหาข้อเท็จจริงครับ